สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel นะคะ กลับมาอีกครั้งกับช่วง WatchWhy Review จ้ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าพี่อ้อมต้องลัดคิวมารีวิวก่อนเลย เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ติดตามมาถึง 3 ซีซั่นทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมัน on ซีซั่นที่ 3 จบครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ 8 ตอนไปเมื่อวานนี้ แล้วก็ดูจนถึงแบบตี 4ทุกคนคือสนุกมากนะคะ กับซีรีส์ Bridgerton นั่นเองนะคะ ใครที่ติดตามตั้งแต่ซีซั่น1ก็น่าจะรู้เนาะว่ามันเป็นซีรีส์ที่จะสร้างมาจากนวนิยายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็พอมาทำเป็นเวอร์ชันซีรีส์แล้วเนี่ยค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเลยเนาะ จริงๆ พี่อ้อมก็ตามดูมาตั้งแต่ซีซั่น1นะคะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีโอกาสรีวิวไว้เลย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวเรามารีวิว Bridgerton ซีซั่น3ทิ้งไว้ในช่องนิดนึงละกันนะคะ ถือว่าได้มาป้ายยาทุกคนที่ยังไม่เคยได้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้เปิดใจไปดูกันเนาะ แน่นอนว่าดูได้ใน Netflix นะคะ เป็น original ของ Netflix Bridgerton มันเป็นเรื่องราวของสังคมไฮโซทุกคน คือใครที่ชื่นชอบแนวแบบผู้ดีชั้นสูงในรั้วในวังหรืออะไรที่มันเป็นแนวแบบเวอร์เวอร์นิดนึงจะชอบเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าคือเราเองอะค่อนข้างห่างไกลคิดออกปะเราก็รู้สึกว่าการได้ดูราชวงศ์อังกฤษหรืออะไรก็ตามมันค่อนข้างแบบทำให้ fulfill มากๆเนาะแล้วก็ Bridgerton เองอ่ะเป็นการเล่าเรื่องแบบนั้นเลย แล้วก็เส้นเรื่องหลักๆของมันนะคะจะเล่าเกี่ยวกับตระกูล Bridgerton ซึ่งเป็นชื่อเรื่องก็คือทุกๆซีซั่นจะเล่าเกี่ยวกับตัวละครที่มาข้องแวะเกี่ยวข้องกันกับตระกูลนี้ ซึ่งก็จะเล่าไปถึงลูกๆลูกหลานในตระกูลนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะได้ลงเอยกับคู่ของตัวเองในแต่ละซีซั่นไป ซึ่งพอดำเนินมาถึงซีซั่นที่ 3 ซึ่งเป็นซีซั่นล่าสุดเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของคอรินบิเจอร์ตัน ซึ่งจริงๆแล้วใครที่ดูมาตั้งแต่ 2 ซีซั่นแรกอาจจะจำได้แน่นอน คือเป็นหนุ่มฮอตที่ค่อนข้างที่จะเป็น character ที่ตกหลุมรักได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ในเส้นเรื่องของ2ซีซั่นก่อนหน้านี้คอรินเองเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ character หนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิท ก็คือเพเนโลปีเฟเทริงตัน ซึ่งก็คือเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆทุกคน แล้วก็ character ค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยเนาะ น้องเป็นสาวอวบที่เป็นการตอกย้ำมากๆเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจก็เพราะว่า character เขาสามารถ beyond ไปได้ไกลมากออกจาก beauty standard ไปได้ไกลมากๆ ซึ่ง character ของเพเนโลปีเป็นเด็กสาวที่แบบโคตรน่ารักมากๆ แล้วก็จริงๆ คืออยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรก แล้วก็ค่อนข้างเป็นบทที่เด่นมากๆในซีซั่นที่ 2 แต่จะไม่ขอ spoil แล้วกันนะคะว่าเส้นเรื่องของเพเนในเจ้าเพนของเราในซีซั่น2อ่ะมันจบแบบใด ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ดูซีซั่น2แบบจะค้างแบบมากจริงๆ แล้วก็จะอยากล่วงรู้ความรักของเจ้าเพนว่าเจ้าเพนของเราจะมีความรักในรูปแบบไหน ซึ่งจริงๆทุกคนน่ะทราบกันอยู่แล้วว่าเพนมีเพื่อนสนิทก็คือคอลิน แต่จริงๆแล้วเพนกับคอลินเขาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแบบ มากจริงๆทุกคน เพราะว่าคอลินเองคือเขาเป็นหนุ่มฮอตที่ค่อนข้างเป็นที่หมายปองของสาวหลายๆคน แต่เจ้าเพนเองตัดภาพมาก็คือเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใน beauty standard เลย แล้วก็เป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่อยู่ในวงสังคมชั้นสูง ก็คือเป็นคนที่ทุกคนมองข้ามอ่ะ มันก็เลยน่าร่วมลุ้นว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ friend zone ที่มันมีความแตกต่างกันมากขนาดเนี้ย สุดท้ายมันจะทำให้เราเขินจิ้นฟินได้จริงๆหรอ ซึ่งบอกเลยทุกคนว่าทำได้จริงๆ แล้วเขินมากแบบ เขินมากๆทุกคนคือเมื่อวานอะดูแบบ4ตอนสุดท้ายรวดเดียว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย fulfill มากๆ คือก่อนหน้านี้เขามีการแบ่งเป็น2ล็อตเนาะลงทีละ4ตอน แต่ตอนนี้ลงครบแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็คือไปรวดเดียว8ตอนได้เลย ซึ่งบอกเลยว่ายังรักษามาตรฐานของความเป็นกลิ่นอายของ Bridgerton ได้เหมือนเดิม แล้วก็คือพอดำเนินมาถึงซีซั่น3แล้วแน่นอนว่าคนก็คาดหวังเนาะ หลายๆ character ที่เราคิดถึงใน2ซีซั่นก่อนจะมาวนเวียนให้เราได้แบบได้เจอบ้างไหมได้เห็นอัปเดตพัฒนาการของความสัมพันธ์บ้างไหม ซึ่งแน่นอนว่าไม่ผิดหวังนะคะ มากันแน่นๆทุกคน แล้วก็คือมันน่ารักมากๆกับความเป็น Bridgerton ที่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากเอาใจช่วยทุกๆตัวละครที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนี้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันเส้นเรื่องหลักๆของ character ในเรื่องอ่ะ มันทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมี character หนึ่งที่เป็น Lady Whistledown เนาะ ซึ่งไม่ขอ spoil ละกัน ซึ่งใครที่ดูซีซั่น2จะทราบแล้วว่า Lady Whistledown ที่เป็นคนคอยเขียนจุลสาร แบบเล่าเรื่องอัปเดตชีวิตแบบนู่นนี่นั่นของราชวงศ์ของคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบอัปเดตข่าวซุบซิบปะเขาเป็นใคร ซึ่งในซีซั่นเนี้ยจะค่อนข้างเคลียร์ทุกเรื่องที่เราเป็นห่วงแหละว่าจะ landing เรื่องนี้ยังไง แล้วก็ความสัมพันธ์ของเจ้าเพนกับ character ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องสาวของคอริน อย่างเจ้าเอโรอีสอย่างเงี้ยว่าเขาจะลงเอยยังไง เขาจะกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันได้ไหมอย่างที่เขาทิ้งปมมาในซีซั่น2ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือซีซั่น3จบสำหรับเราคือจบแบบจบดีมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักษามาตรฐานได้ดีจริงๆ คืออยากแวะมาอวยจริงๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่ายังไม่เคยรู้จักซีรีส์แบบ ของ ซีรีส์เรื่องนี้เลยก็สามารถไปตามดูได้เลยนะคะใน Netflix ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามี3ซีซั่นนะทุกคน แล้วก็แนะนำเลยใครที่อยากจะไปตามดูแนะนำให้ดูตั้งแต่ซีซั่น1นะ แล้วก็ดูตามลำดับได้เลย คือมันสนุกมากๆ แล้วก็ทุกตัวละครอาจจะได้ไม่มีการกระโดดกันไปมาเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนไปดูซีซั่น3เลยอาจจะงงๆว่าแบบเฮ้ยแล้วมันมีเส้นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ต้องอาศัยการดูต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ไปดูตั้งแต่ซีซั่น1แล้วทุกคนจะตกหลุมรักตระกูล Bridgerton แน่นอน แล้วก็แบบจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเอาใจช่วยให้ ให้วงสังคมผู้ดีตรงเนี้ยมันแบบ landing ไปมีเรื่องแซ่บๆมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันสนุกมากๆแล้วก็แน่นอนว่าใครที่เป็นแฟนนิยายน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะว่ามันมีนิยายอีกหลายเล่มเนาะที่ รอการเอามาสร้างแล้วก็ร่วมรุ้นเหมือนกันนะคะว่า จะมีซีซั่นต่อๆไปในอนาคตไหมใครทราบว่าเขาแบบประกาศจะทำซีซั่น4หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาบอกได้นะนี้เรายังไม่ได้หาข้อมูลเลยแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆคืออยากให้ทำเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็มีแฟนทั้งนิยายทั้งแฟนซีรีส์ที่รอให้กำลังใจเนาะรอการตอบรับซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะคะพอปล่อยปุ๊บก็ดูทันทีเลยรู้สึกว่าแบบมัน สนุกมากๆจริงๆใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็อย่าลืมแวะไปดูกันนะทุกคน มันน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆคนที่กำลังหาเรื่องที่มันไม่ได้เครียดมากนะเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเส้นเรื่องที่หนักมากจนเกินไปเหมาะสำหรับคนที่แบบหาอะไรดูเพลินๆระหว่างทานข้าวอะไรเงี้ยถือว่าเหมาะมากๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นมินิซีรีส์ด้วยมั้งมันเลยไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาอะไรกับมันมากขนาดนั้นมันมีแค่ประมาณ8ตอนอะก็รู้สึกว่ามันเพียงพอต่อการที่จะแบบได้เสพอะไรที่มันสนุกสนุกนะคะผ่อนคลายดีแนะนำมากๆนะคะส่วนใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันหรือว่าเป็นแฟนนิยายอยากจะมาเมาท์มอยชอบฉากไหนชอบตัวละครไหนก็แวะมาเมาท์มอยกันได้นะคะแล้วครั้งหน้าพี่อ้อมจะหยิบยกซีรีส์หรือว่าหนังหรือว่าอะไรที่แบบติดตามอยู่นะตอนนี้มาป้ายยาอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากที่จะแนะนำมีซีรีส์เรื่องไหนที่แบบพี่อ้อมชอบแนวนี้ต้องดูอันนี้เลยหรือว่าพี่อ้อมแบบหนังเรื่องนี้น่าสนใจซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะคะแนะนำกันมาได้เลยถ้ามันทำ React ไม่ได้มันก็จะมาในรูปแบบของรีวิวนะคะทุกคนป้ายยากันมาได้เต็มที่เพราะว่าจริงๆคือพี่อ้อมเป็นคนเสพงานค่อนข้างหลากหลายมากๆไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่แนวแบบนี้นะก็คือแนะนำมาได้ทุกแบบเลยนะคะเพราะว่าจริงๆคือชอบดูหลากหลายสไตล์มากๆจะสืบสวนฆาตกรรมอะไรก็ได้ทั้งหมดรักเอยเตยหอมคือรับหมดนะคะทุกคนใครที่มีซีรีส์เรื่องไหนอยากจะให้เราเอามาแชร์มารีวิวก็มาป้ายยากันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย